เอามื้อนี้มากินตำข้าวโพดทะเลเดือดเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ กุ้งครับกุ้งลวกเด้อพี่น้องมีแต่ของสุกครับมื้อนี้
ขออนุญาตใส่มือนะครับ
เอาเลยตามสบาย
<laughs> อนุญาตหลายๆ กิน
กินปูครับพี่น้องปู
กินบ้านนอกเฮา
มาสินผู้จัดครับมื้อนี้โอ้ยมีหอดปูมีหอดปลาหมึกมีหอดข้าวโพด มีหอดบักนาวเด้อพี่น้องหอยแครงก็มีเด้อพี่น้องพร้อมข้าวปุ้นครับกุ้งครับ นะ
หลาย
สวัสดีครับผมบ่าวปุ้ยจุผักครับผม
สวัสดีจ้า ย่าม่วนเด้อจ้า
อ่ะพอท่านได้จุผักครับ
สวัสดีครับ ผม วันศิลป์บ่าวปุ้ย
จุผัก
จุผักครับ
มา มื้อนี้เช้านี้ครับพี่น้องพร้อมน้องวันศิลป์ครับพร้อมแม่ใหญ่ครับแม่ใหญ่ม่วนเด้อพี่น้องเด้อเอามื้อนี้มากินตำข้าวโพดทะเลเดือดเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ นี่ก็มาแซ่บๆกันครับมื้อนี้พร้อมมีปลาหมึกมีปู มีหอยครับพี่น้องพร้อมข้าวโพดครับหรือว่ากุ้งครับ
มีของโปรดพร้อม
อิหยัง
พ่ออันพ่อพร้อม
อิหยัง
ข้าวปุ้น
ข้าวปุ้นโอ้ อะบ่ได้เว้าหลายยายห่างเอามาใหญ่ถึงบ่มื้อนี้
เถิง
จัดหนักจัดเต็มครับเต็มถาดนี่ใหญ่หม้อก็ครับพี่น้องมื้อนี้
พี่น้องเอ้ยมากิน
นี่ครับ
อยู่ไกลอยู่ไกลก็ได้มากิน
ปลาหมึก
ตำปลาหมึกตำ กุ้งตำหยังแน่ล่ะมากิน
จำข้าวพระจักเล็กจักน้อยพี่น้องเอ้ย
เอาจำไป
จำแล้วมันใหญ่ นี่ละเอาตองนี่ละ โอ้
โอ้กิน
อ่ะพร้อมหอยแครงได้พี่น้องเอ้ย มาครับแซ่บๆกันครับมื้อนี้พร้อมแม่ใหญ่ครับพร้อมน้องวันศิลป์ครับมื้อนี้ ตอนนี้ครับพี่น้องเอ้ย ใช่บ่แม่ใหญ่ แซ่บมันแห้งตัว กุ้งครับกุ้งลวกเด้อพี่น้องมีแต่ของสุกครับมื้อนี้ ผักครับผัก
บ่หยาบเด้อพี่น้องกินเด้อ ค่อยๆหนึ่ง
แม่ใหญ่เราแขวดีอะ
เอาว่าทันร้อน
เด้อพี่น้องแซ่บๆน้ำกัน
ปลาหมึกครับ
ปลากุ้งตัวใหญ่
โอ้พอดีพี่น้องเอ้ย
กิน
กุ้งครับ
ไม่แกง
พอดีคำอ่านของพอดีคำบางสิ่งนี่ครับ
ถามยาเนี่ยพอดีคำยาบ่
ดีวะเนี่ย
พอดี
โอ้หายาบ่ได้กินเป็นดอกสอแต่ยาอยู่หั่น
กิน น้ำกันนะ แอบมาเด้อพี่น้องเอ้ยอยู่ไส
ไม่ใช่กุ้งอ่ะ
ไกลอยู่ไกลก็ได้มากินนำกันเด้อ
เอิ้นเพิ่มมันมาได้ไหมไง
หมูอ้วนหมูอ้วนมา
มาเด้อแซ่บๆนำกันเด้อ
คืออยู่กูได้เผาทางกับยุทธว่าจะเกินพี่น้องมาแซ่บๆนำกันซะเกิน
หมูอ้วน
ผู้คนที่ว่าไม่แง่ยำได้บ่โอ้ยเราเสียดีเด้อพี่น้อง
บ่ทันร้อนจังเหลือเด้อ
ร้อน เสียวดีครับ
ทำได้อยู่
งานยักปีแล้ว
74 ปี
เอาผู้ใดนี่
หมูอ้วนมานำ
ยายกินมันกินปู
ขออนุญาตใส่มือแล้วครับ
เอาเลยตามสบาย
<laughs> อนุญาตหลายๆ
กินปูครับพี่น้องปู
กินบ้านนอกเฮา อนุญาตเด้อเอามือจับกิน
เอาเลยไม่ไงตามสบาย
ถนัดเนาะ
แซ่บครับพี่น้องวันนี้ จานนักจักเต็มครับเต็มจานมะกอก
กินนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย
ชะอมพี่น้อง เงี้ยแล้วกำลังกินแซ่บครับ เรากำลังปวด
อนุญาตเอามือจับกิน
เอาเลยเป็นไง
ปลากาจอน
ปลาขา
ปลาขาครับ
หอยแครงเรื่องหอยแครงเป็นไง กินหอยแล้วแรงดีเพิ่นว่า
กินทั้งเปียกบ่ได้เด้บัดกิน
ไม่ ค่าข้อได้เป็นไงกินหอย
อันแนวผู้เฒ่าเขาเอาไปท่าพุ่นนะไม่นอน
เฮ็ดปูนลูก
เฮ็ดปูนนะ
แม่น
เอาไปท่าใบอันนั้น
ใบหยัง
ใบที่ผู้เฒ่าตำหมากเนี่ย
ใบผู้
ใบพูน อย่าไปวิอย่าเราไปอย่าเราใบพูน
สดเอาไหมเนี่ย
สดน้ำแซ่บๆบัดกิน
แซ่บจ้ะ
เปิดเงินไหลพี่น้อง กุ้งตัวน้อยไง ดีใจมากๆเลยครับ
เอายาย ยายเห็นกุ้งบ่
เห็น
ยายกินน้ำเอาไหมเนี่ยกุ้ง กุ้งไงน้ำกุ้งน้อยก็อยู่สา <coughs> มากุ้งเต้นครับพูดแล้วร้านอาหารเด้อไม่ไงเด้อ โคยุติ
มาเด้อพี่น้องเอ้ยมากินกับบ่าวปุ้ยแซ่บเด้
พร้อมไหมเนี่ยครับมันเนี่ย นี่ไม่ใช่กุ้ง เหมือนไงกูกินแตะกุ้งแต่ปัจจุบันได้จริง
กินตัวแนวน่ะ
พอพูดว่าเพอเลย
ขอโทษ รสชาติ
แซ่บหลายๆครับ แซ่บอีหลี
อันเลี้ยงๆเนี่ยแครอทเด้อบ่ใช่แม่นบักหุ่งสุก
เอ้า อันเหลียง
เหลียง
บ่แม่นข้าวโพดติครับ
เห็นไหมลูกแดง ลูกเบรกเอารถ
อาหารครบหาหมู่
โอ้โถ ผมหาหมู่เล่นมาไม่ใช่
หาหมู่เลย
แต่มื้อนี้ก็มีแต่หมู่หกเด้แม่ <laughs> มาลุงหน่อยพี่น้อง
มันหาหมู่เด้ติ
เหมือนเดิมนะครับ ความหวังว่า30 บาท
มากับป้องแป้งก็ค่อยดีได้ไหม
หมกปกแป้งนี่
มา
บักนังนี่
บักนี้มีบักเขียบ่ เห็นว่าเนี่ยได้เอา อัดลงไป
อัดบ่วันสิ
โอ้ ข้าวโพดกับหวาน ปูก็แซ่บพี่น้องเอ้ย มาเด้อแฟนคลับสู่หม่องสู่บ่อนครับมื้อนี้ เนื้อแน่นๆ นุ่มๆ พี่น้องเอ้ย
แนวแซ่บๆ เด้อพี่น้องเอ้ย มาเด้อ
มื้อนี้ครับ เอาแม่ใหญ่มาออกนำเด้อมื้อนี้ อันเสียโตมาไปไสแม่ใหญ่
เขามา เขาเอาเนี่ยมากิน เอากินแนวแซ่บๆ เขาเลยเอิ้นมากิน
โอ้ อยากให้กินนำละเนาะ ข้าวปุ้นนะแม่ใหญ่ ข้าวปุ้น มื้อนี้บ่ได้เสียหญ้าบ่แม่ใหญ่
สิบ่ทันได้เสียมื้อแลง
กินอยู่บ่ได้ก็สิไล่บ่ไปเสียหญ้าบ่สิว่าได้ติ
แหม พูดบ่พออีกแล้ว
ขอโทษ
เป็นลูกเป็นหลานตะเก้ามา
เป็นดำบัน
บัดนี้เลยเอิ้นป้าเมียป้าลูกเอิ้นย่า ตะกี้เอิ้นแม่ใหญ่
อันนี้เป็นแม่แม่ใหญ่ตู่เด้อพี่น้อง หรือว่าแม่ อสม. ย่ากิจ มื้อนี้สิพาเมียเอิ้นย่าครับ เลยย่าเลย
ทั้งย่า ตอนนี้เอิ้นแม่ใหญ่ ก็สิได้เอิ้น ก็สิได้เอิ้นแม่ใหญ่ มันทั้งย่าทั้งแม่ใหญ่
แม่น
เลย แม่ใหญ่แต่เดิมมา
แต่ดึกดำบรรพ์มาเลยพี่น้อง
เออ ดึกดำบรรพ์ บัดนี้ได้ลูกได้เมียแล้วก็เลยพาเอิ้นย่า
เป็นไงพี่น้อง เคี่ยวของน้องบ่ โอ้ย คักขนาด แซ่บ จิ้มหอยแครงแล้วลืมเอาเปลือกออกเด้อ
มื้อนี้ครับ ตำทะเลเดือด เดือด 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 เดือด
มันกินแซ่บหอยแครง เป็นน่าแซ่บ
ๆ ลำว่าแม่ใหญ่จังได๋จังกินได้ มันบ่อันหยาบเด้
อ้าปาก
ค่อยๆ หนึ่ง
เอา เว้ย แซ่บ บ่ได้กินซ้ำพี่น้องเอ้ย แม่สินผู้เฮ็ดเด้อ หรือว่าสาวปุ๋ยครับ แซ่บบ่แม่ใหญ่
แซ่บ
แม่สุดสวยมันสินน่ะ เฮ็ดอาหารเก่งที่สุด แซ่บที่สุดในโลกครับ
โอ้ย คักเลยเนาะ ย่องกันนะ แซ่บบ่คันแม่ใหญ่
แซ่บ
โอ้โห แม่ใหญ่ก็สิย่อง
อยากเฮ็ดเป็นได้พ่อ เฮ็ดแนวกินนี่
เฮ็ดหยังเป็นลูก
จี่หนัง
โอ้ย
ต้มไข่ทอดไข่
เก่งแท้วะ
กินได้เดียวสิ
เฉพาะหน้ากลมแล้วไหม ปลาหมึกเริ่มไง กินมันอิ่มๆ กินมันอ้วน เอาพี่ไว้
แนวใดแซ่บเขาก็เอิ้นมากินพี่น้องเอ้ย ลูกหลานเขาอยากกิน เลยมากิน
โอ้ คักขนาดนี้แซ่บอีหลีออเนาะ
แซ่บ
จั่งใดก็ขอขอบคุณขอบคุณเด้อครับ อีกรอบหนึ่งครับพี่น้อง อยู่ได้ก็ย้อนพี่ย้อนน้องแล้วครับมื้อนี้ มื้อนี้ครับน้องวันศิลป์พร้อมแม่ใหญ่ครับ ลาวชื่อยายม่วนเด้อพี่น้อง หาผู้ถาม ชื่อว่ายายม่วนหรือว่าย่าม่วน ลาวก็ใส่เสื้อตัวใหม่แล้วล่ะ ตัวนั้นลาวเสียหญ้าครับพี่น้อง <laughs> เอาก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามก่อนแล้วครับ บ่าวปุ้ยจุ๊ผักครับ มื้อนี้ไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะครับ คลิปหน้าพบกันใหม่ครับ โชคดีมีความสุข อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนเด้อ ร่ำๆรวยๆ สวยวันสวยคืน สู่คู่สู่คนแล้วครับ
รวยๆ ทุกคนเด้อ
แม่นครับผม
เบิ่งให้เด้อ
ฮะ แม่ใหญ่ฝากพี่ฝากน้องบ่
ฝากพี่ฝากน้องให้กดไลค์กดแชร์ให้บ่าวปุ้ย
เอ้ย จุ๊ผักเด้อ สี่ละแม่ใหญ่สุดยอดเลย อ่ะ มื้อนี้ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ บ่าวปุ้ยพร้อมแม่ใหญ่หรือว่าน้องวันศิลป์กล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
จิ้วจิ้ว สอนยากันล่ะ เอาแล้ว
จิ้วจิ้วจ้า
บุ้ย จัดไปพี่น้องเอ้ย